ไอทีมดาวลูกไก่เนี่ยทำไมถึงเอาเอาชื่อก่อนทำไมต้องเป็นดาวลูกไก่
คุณแทงปากเปล่าคุณจ่ายปากแตกนะ
เอ้ยผมกลัวเหรอดาวลูกไก่จริงก็เป็นดาวดาวแม็กเลย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสาระแนกัน อี พี นี้สืบเรื่องมาจากการท้าทายกับเรียกว่ามือปืนดาวลูกไก่ พี่เจี๊ยบสอบถามหน่อย ที่มาที่ไปของมือปืนดาวลูกไก่เนี่ยมันคืออะไรพี่ทำไมถึงต้องเป็นมือปืนดาวลูกไก่
จริงๆเนี่ยคนที่ริเริ่มคือเขาเลยต้องถามเขาเลยครูแบงค์
เขาคือใครอ่ะ
เต๋อล้อแม็กแท็ก
แล้วพี่ปืนหัวของเต๋ออีกทีหนึ่ง
君の虜にな
เป็นคนริเริ่มคู่กันพี่
ไอทีมดาวลูกไก่เนี่ยทำไมถึงเอาเอาชื่อก่อนทำไมต้องเป็นดาวลูกไก่
เดิมทีจะตั้งเป็นชื่อพี่เจี๊ยบเลยเนาะ
เราเราจะตั้งชื่อว่าดาวลูกเจี๊ยบ
แล้ว
แต่พี่เจี๊ยบไม่ยอม
อ่ะก็เลยตั้งชื่อ
เป็นดาวลูกไก่
อ๋อ
ดาวลูกไก่
ก็คือเจี๊ยบก็คือไก่เหมือนกันแหละ
เจี๊ยบก็คือไก่
อ๋อ
ใช่
ทีมนี้ตั้งขึ้นนานยังพี่นานยัง
ก็นานอยู่พี่
สอง
เดี๋ยวนะนับนับก่อน
ร่วมสิบ
สิบคนหรือสิบปีสิบเดือน โอ้ยแล้วมีใครเป็นจุดศูนย์กลางไหมว่าใครเป็นคนสนใจยิงปืนก่อนกันหรือว่าชอบปืนพร้อมๆกันพี่
ไม่ครับ
ก็ปืน
ทุกคนไม่มีใครเป็นหัวหน้าทีม
ครับ
คนอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนหมด
ครับ
สาด้วยกันทั้งนั้นครับ
ครับ แล้วเวลานัดซ้อมกันเนี่ยนัดนัดที่ไหนยังไงกัน
แล้วแต่สะดวก
นะ
อ๋อไม่มีสนามเหย้าสนามเดือนไม่มีสนามกลางใช่ไหม
สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ
เราชอบมาที่นี่ เราชอบมาที่สนามไซโยก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็ด้วยการจัด stage อุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง
อื
มันพร้อมอ่ะ
ม
ต่อให้ไกลหน่อยแต่ว่าใจแม่งมาได้อะ
ส่วนใหญ่อ่ะยิงอะไรกัน IPSC หรือ ไอ ดี พี เอ พี่
ไอ ดี พี เอ ครับ
ไอ ดี พี เอ ครับ
แล้วไม่สนใจไป ไอ พี บ้างเหรอพี่
ไม่ผมยังไม่เปิด member ไง
อ๋ออ่ะไม่แล้ว ไอ ไอ ดี ก็ต้องเปิด member ไม่ใช่แต่เปิดแล้ว
ผมเป็นนักกีฬาแค่ nobody เพิ่งจะไต่เต้าขึ้นมาเฉย
ไต่เต้าด้วยเต้าใครเอา
เต้าเมียผมเนี่ย
อ๋อ <laughs> พี่เคยไปแข่งได้รางวัลบ้างเนี่ย
ได้แชมป์ ที โอ ที
เช่
ใช่
แล้วก็ได้หลายสนามมาจำไม่ได้อ่ะ
โอ้โหนี่ดีกีไม่ธรรมดา สูงสุดที่แบบภูมิใจแล้วรางวัลเนี่ยเราแข่งมาอะไรบ้าง
รางวัลในการยิงปืนอ่ะไม่มีอะไรภูมิใจเท่ากับความสนุกในการยิงปืน
ว้าล้ำลึกล้ำลึก
ใช่ใช่คำพูดผมอาจจะดูคมนะ
แต่
ถ้วยรางวัลก็ฝุ่นขึ้น
ว้าว
ผมเตรียมตัวเพื่อสนามต่อไปไม่ได้ทิ้งท้ายไว้ในอดีตเลย
ว้าพี่ของพี่อะแข่งอะไรบ้าง
ไอ ดี พี เอ ครับ
ไอ ดี เหมือนกัน
ครับผม
มีได้รางวัลอะไรบ้างพี่รางวัล
รางวัลได้ประมาณสักสองที่ที่ภูมิใจที่สุดก็เป็นของครูระดับประเทศครับ
ฮะ พี่รางวัลสูงสุดที่ภูมิใจรางวัลอะไรพี่
งานถ้วยพระราชทานที่นวมินทร์
นวมินทร์พี่
ครับ
เคยแข่งยังครับ
ยังครับผมเข้าวงการมา
อ้าว เรียบร้อยโดนป้ายยาโดนป้ายยาแล้วพี่พีทเคยแข่งบ้างยังพี่
ผมเน้นฮาครับ
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบก็เนี่ยนะฮะพอสังเขปแต่ละคนแต่ละท่านก็ ฝีมือเขาเรียกว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นความไม่ธรรมดาเนี่ยผมขอท้าทายหน่อยแพ้ยึดทีมเลยดีไหม
ได้ครับผม
อ่าแต่ผมไม่มีทีมนะ
คุณแทงปากเปล่าคุณจ่ายปากแตกนะ
เอ้ยผมกลัวเหรอผมกลัวเหรอเอางี้ดีกว่าส่งตัวแทนมาสองคนหรือว่าให้ผมเลือกเลยเอาปะล่ะ
เอาพี่จิ้มมาเลย
พี่จิ้มเลยดีกว่า
จิ้มเลยดีกว่า
อ้าวคนแรกผมเลือกคนนี้เลย
นั่นแหละคุณคิดผิดแล้ว
โด นี่ผมท้าเลยผมเก่งกับเด็กและสตรี ผมพูดเลย
มึงแมนมาก
สุดสุด คนที่สองผมเลือกพี่พีท เป็นไง เป็นไง
มึงแมนมาก
สุดสุด ทุกคนมีดีกรีผมไม่เลือกผมเลือกสองคนนี้กติกายังไงอธิบายมา
แบงค์ปั้นเอ็กแข่งกับเมียผมด้วยยิงเพจกะโหลกกะโหลกเนี่ย
กี่เพจ
ก็คนละสี่เพจไงเนี่ยแดงสี่เหลืองสี่
ได้ดิใครยิงใครยิงล้มก่อนหมดก่อนชนะ
เอามาเป่ายิงฉุบเอา
ก็หมายฉุบว่าใครจะได้ยิงอะไร
ใครจะได้ยิงก่อน
อ๋อ
ดวงบวกเก่ง
อ่ะได้แล้วแล้วอีกปืนหนึ่งอ่ะ
ซองปั้นเอ็กไหมสุดสนามสามสิบเมตร
อ่ะได้รับคำท้าผมมันสายลูกซองอยู่แล้วมาดิไปเดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงคนอย่างผมนะถ้าเป็นผู้ชายผมไม่ท้าหรอกผมเก่งกับผู้หญิงเพราะอะไรรู้ป่ะฝีมือผมไม่แม่นเดี๋ยวดูกันวันนี้ผมเอานี่ลูกรักผมครับ เอส ที ไอ Lawman ห้านิ้วแล้วรู้เปล่าคู่แข่งผมใช้อะไร สามหกห้าได้เปรียบเห็นเห็นเดี๋ยวเจอกันนี่อารมณ์เหมือนชุบออฟยิงพร้อมกันคนละสี่เพจพี่สาวผมยิงฝั่งสีแดงส่วนผมยิงฝั่งสีเหลืองอ่าบรรจุแปดนัดแปดนัดเลยนะใครยิงล้มหมดก่อนชนะคนที่แพ้ก็รู้นะชะตากรรมทีมดาวลูกไก่จะเป็นยังไงอ่ะอย่างนั้นไปดูกันเลยครับ
Shooter Are you ready? Stand by. สรุปก็คือเมื่อกี้เสมอกันสองต่อสองครูแบงก์ก็เหลือสองเพจเจ๊ตั๊กเหลือสองเพจอันนี้ผมอยากให้ตัดสินด้วยการ shoot off คนละหนึ่งเพจใครล้มก่อนชนะบรรจุแปดนัดเหมือนเดิมเมื่อสัญญาณบีบคุณก็ชักยิงเป้าของคุณให้ล้มร่วมก่อนชนะเป็นการตัดสินโอเคนะครับ
โอเค
Shooter Are you ready? Stand by. You finish unload and show clear อ้าวปลดแม็กโอเค ก็อย่างที่บอกแม่นอย่างเดียวไม่ได้ต้องดวงด้วยของกูแบงค์ล้มของเจ๊ตั๊กไม่ล้มแต่โดน
เกมนี้ง่ายมากแบงค์
ยังไง
พี่พีทไม่มีประสบการณ์ ไอ ดี พี เอ ไม่มีประสบการณ์ IPSC กับลูกซองเลย
แล้ว
พี่พีทแม่นมาก ลูกซองปั้น X
เอามาดิ
ไม่เคยมีใครที่ไหนเขาแข่งกันหรอก
เอามาดิ
แต่นี่ต้องโดน X นะ
เอางี้ ได้ข่าวว่าจะไปแข่งน้องมินถ้าสมมติว่าทีมพี่ชนะ ผมให้ยืมปืนผมไปแข่งเลย
โอเคยืนยันคำเดิม
อ่ามา
วันที่หนึ่งสิงหาเอาปืนไปให้ที่สนามไม่ซ้อมไม่ได้ไม่จับ
เช่ ผมเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับให้พี่เขาเอาปืนผมไปแข่ง แต่พี่เขาไม่เอาปืนกลับบ้านด้วยไม่เอาปืนกลับบ้าน
ไม่ไม่ ไม่เอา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 ไม่ซ้อมไม่ซ้อมเสียเวลา นอนกอดเมียดีกว่า
โอ้โหขิงชิบหายเลยเดี๋ยวไปดูกันกติกายังไงนะพี่
กติกาเนี่ยก็คือยิงปั้น X เนี่ยแหละใครโดน X ก่อนก็ชนะไปสลับกันยิงคนละตูมแค่นั้นเองแบงค์ตูมหนึ่งพี่พีทตูมหนึ่งแบงค์ตูมหนึ่งพี่พีทตูมหนึ่ง
อ้าวงั้นไปฉุบเลยมากติกาแค่นี้เองเดี๋ยวแล้วปืนอ่ะ
อ่ะแค่นี้ อ๋อเดี๋ยวผมหาให้แป๊บเดียวรอสักครู่
โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
พี่ลำกล้องพี่แม่งยาวกว่าผมตั้งเยอะ
ผมชอบมวยรอง
มวยรองบ้าอะไรดูลำกล้องพี่
ผมไม่มีโชคผมไม่มีโชค
โอ
ผม้ไม่มีโชคผมชอบมวยรอง
แต่มันยาวกว่า
ผมให้พี่พีทถอยหลังก้าวหนึ่งเอาไหมเออผมให้พี่พีทถอยหลังก้าวหนึ่งเอาไหม
ไหนจุดจุดปล่อยตัวอยู่ตรงไหน
จะเส้นไหนก็ได้ให้แบงค์เดินหน้าไปก้าวหนึ่ง
เส้นนี้
อ่ะพี่พีทถอยมาก้าวหนึ่งเนี่ยลำกล้องยาวต่อให้ขนาดนี้พอใจยัง
พอใจแล้วแค่นี้แหละ
อ่ะโอเค
แบงค์ชุบหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้เราไม่เซ็ต เออ
เห็นป่ะพี่
เฮ้ยกินตำเอาเว้ย เฮ้ย
พี่หลบครับหลบอ่า
ไอ้ลูกพ่อไม่เคยทำให้ผิดหวังทีมดาวลูกไก่เขาทำพ่อไปเยอะลูก
ไม่ต่างกัน
มาเราไปดูเป้ากัน เอ้ยผมเข้าใกล้ความจริงเอ้ยผมเข้าใกล้ความจริงเป็นไงเป็นไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกในวงดำ หกในวงดำ
แบงค์ครับแบงค์นี่ไม่ใช่กติกาครับ
ครับ ก็ไม่ก็คือต้องเอ็กตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
กติกาคือตรงนี้ครับ
อ้าวก็ยิงกันอีกสองนัดสิ
นั่นแค่นั้นเองครับ
อีกอีกสองนัดสิ
อีกสองนัดครับ
ไป
ไม่มีคำว่า
เมื่อกี้ยังไม่มีใครเข้า X ก็ต้องปล่อยฉุบแล้วเริ่มใหม่
ใช่
อ่ะมาหนึ่งสองตั้มหนึ่งสองตั้มหนึ่งสองตั้มเรียบร้อยเอ้ยเอาละเว้ย
เอ้ยสูงเว้ย
อันนี้น่าจะสูงนะไม่ต้องเช็คเป้าก็ได้
มันชักยากเย็นเหลือเกิน
ได้คนละนัด
อีกคนละนัด
อ่ะ
แล้วตัดสินยังไงอ่ะ
เสมอคือเสมอชนะก็คือชนะชนะหนึ่งเมตรหรือชนะหนึ่งไมล์ชนะก็คือชนะ
หนึ่งสองสาม
เออ บอส
มันเสมอแล้วอ่ะมันยังไงต่ออ่ะ
เสมอก็คือเสมอไงก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือจะแก้มือกับผมบ้าล่ะ
อ่า
สรุปยังไงเนี่ยดาวลูกไก่กับผม
ชนะพี่เพจเดียวรู้สึกภูมิใจนะ
สุดๆอะผมอะ <laughs> ก็แข่งกันสองเกมเสมอเกมนึงแพ้เกมนึงผมก็ยอมรับผมแพ้แหละก็ให้ปืนไปซ้อมแหละ
ตบมือเขาสิครับรอ
<laughs> ผมขอปิด อี พี ตรงนี้เลยให้ทุกคนฝากเขาเรียกว่าฝากร้านฝากหน้าร้านฝากกิจการของตัวเองได้เลยครับพี่สาวครับฝากร้านได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้
บริษัทรับเหมาก่อสร้างเล็กๆ
เจ๊ตั๊กเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับเจ๊ตั๊กรับเหมาก่อสร้างเตอร์ล้อแม็กเดี๋ยวผมขึ้นเพจหน้าเพจให้
Facebook เตอร์ล้อแม็กครับผม
โอเคพี่ฝากกิจการเลยพี่
ผมละนะครับก็ในนามอาจารย์ละก็ได้นะบางคนก็เรียกเพราะว่าเป็นอาจารย์สอน remap ด้วย
ครับผม
รถยนต์ด้วยนะครับ
ครับ
แรงม้าเพิ่มแรงบิดอะไรอย่างงี้ครับ
พี่พีท
ครับผม
ฝากหน่อยพี่
ทำ Electronic Security นะครับพวกสัญญาณการขโมยบ้านนะครับกล้องวงจรปิดแล้วก็ตอนนี้กำลังมาทำการเกษตรนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีเพจเมื่อไหร่เราแจ้งอัปเดตไปครับ
ครับผม พี่เจี๊ยบ ตอนนี้เป็นไงบ้างกิจการระเบิดพลุพี่
อาชีพเสริมรับจ้างยิงปืน
รับจ้างยิงปืนอาชีพหลักคือ
ว่าง
ว่าง <laughs> เอาก็คือเอาจริงจริงๆเอางี้ก็คือพี่เจี๊ยบอ่ะเขาเรียกว่าที่เห็นเอฟเฟกต์ในหลาย ๆ ครั้งของผมอ่ะพี่เจี๊ยบอ่ะแกทำรับจ้างทำพลุอ่ะพลุตามงานแต่งงานบวชงานอะไรเงี้ยก็คือเอฟเฟกต์แล้วก็เกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรพวกนี้ติดต่อพี่เจี๊ยบผมได้พี่เจี๊ยบไซก้าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะฮะสุดท้ายนี้ผมไม่มีอะไรเลยผมมีแต่คำขอบคุณขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการสาระแนด้วยครับ พี่พี่ผมข้องใจว่ะ
ว่า
ผมข้องใจกับพี่ปืนอ่ะ
อ้าวมาอีกคนก็ยังได้
ผมข้องใจกับพี่ปืนอ่ะ
มาเดี๋ยวตั้งเพจให้
ข้องใจเดี๋ยวผมจะท้าโปรดิวเซอร์ผมดวลนะ ชนะเบียร์แล้วไม่สะใจต้องชนะผัวด้วยดาวลูกไก่ยิงให้เป็นดาวดานาแม็กเลยเอางี้ดีกว่าเรามาติดปลายนวมมันดีกว่าถ้าผมชนะพี่อ่ะพี่ยึดพื้นยี่สิบเอาเปล่า
ได้มันต้องถึงมือผมจริงๆอ่ะ
มา
โอเค shooter load and make ready shooter are you ready Stand by
เอ้ย
หนึ่งจุดห้าศูนย์
จากผลเมื่อกี้นี่เสมออะไรเงี้ยพี่
เมื่อกี้มันเสมอก็คือมันล้มพร้อมเพรียงกันมากก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจงั้นเอาใหม่
ไม่เสมอหรอกคือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าเห็นของพี่ปืนลงก่อนแต่ผมขี้โกงไงผมแพ้ผมไม่ยอมไงก็โถไปไงผมแพ้คือมันเสี้ยววิอ่ะแต่ผมแบบไม่ยอมไงผมก็เลยขอท้าใหม่ พี่สี่เพจห้านัดเอาเปล่า โอ้ยไงไม่มีคำพูดด้วยไอ้ไงไม่มีคำพูดด้วย
เก้สี่เพจบรรจุห้านัดนะครับ Shooter load and make ready
Load and make ready
Shooter are you ready โอ้ stand by แบงค์เหลือสองเพจพี่หมอเหลือเพจเดียวพี่หมอชนะครับรอบนี้
มึนหากล้องไม่เจอเลย
ใช่ไม่ใช่เอามือเอาไว้รองมือเดี๋ยวมือด้าน
โอ้ไม่ไงดูดูพี่กูโอ้โหไม่ไงล่ะ เออหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกซองแม่งกระโดดแต่เช้าแล้วยี่สิบ
แก้มือไหม
ต้นบ่ายแม่งมาเจอลูก
แก้มือไหม
มาแก้มือกับปืนลูกซองดีกว่า
ลูกซอง